งานเข้าแล้วพี่น้องงานเข้า เจออนาคอนด้าแล้ว เปิด ปาดปาดปาด เหลี่ยมยักษ์เหลี่ยมยักษ์
งูงูเหลืองงูหลามนี่
จักจักเหลี่ยมจักแหลม เปิดอักยืนกินอย่างวะ
งูแห้งมันไหล
หนักไป ปล่อยไปปล่อย
บ่ปล่อย
ปล่อย ปาดโถ พุ่นน่ะ ของแท้ของแท้ พูดไปปล่อย แน่แน่จะประหยัด ประหยัดงับข้อเตะ แม่งมันบกัดเลยนะ ว้าบกัดเลยวะเสื่องดีเทโอ้ยอาปากแล้ว เอออาปากได้เด้อระวังเด้อ ไป งูเซียนอะไรดีวะ เอิ้นงูหยังก่อนลามหรือเหลือม ปาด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  โอ้โห
เกี่ยวข้าวหน้าบ้าน
เกี่ยวเข่าใหม่ๆเลยครับ มันจะเอาเฟี้ยงครับ
งูหลามตัวเบ้อเลยครับ
เปิด เจอของดีเลยพี่น้อง คุณนะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีงูตัวใหญ่
พันแขนพันขาเลย
เนี่ย โอ้โห กี่เมตรแล้วเนี่ยสองเมตรสามเมตรได้ไหม
เอาไปเลี้ยงมาเจ้า
บ่ หยาด
เอ้ย
เอามาใหญ่มันพัน
คือให้มันอยู่ในหน้าได้
มาย่างขึ้นมา
แกะออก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 ให้มันรัด
มาย่างมา เอาออกให้ได้
แกะออก แกะออก
แกะออกเออ
แกะออก
แกะออก แกะออก
เออ
แกะออกให้ได้เออ
เออไป
มาย่างขึ้นมามาดิ
ว่ามันงับใครได้นะ
เอาไปใส่ปูนเอาไปปล่อยลงหนอง
ปาดปาดไปน้อง
เออเป็นตะยาน
ใหญ่คัก เดี๋ยวได้จับดีๆเด้อขอเบิ่งไล่ใกล้ๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเด้ออย่าอย่าหันอย่า
ย่างเอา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 มันไปปล่อยลงหนองเด้อ
เอ้ยย่านวะ
อย่าอย่าไปเห็นมันเด้อ
โอ้ย่านย่าน ลายงามลายงาม ไปไปไป อืม
ปล่อยลงหนองปล่อยลงหนอง
ใหญ่บักคัก ไปปล่อย